ตอนนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มเล่นซ่อนหากันสองคนตอนนี้หนูแย้มเป็นคน หาหนูยิ้มเป็นคนซ่อน ไปดูนะหนูแย้มนะ อยู่ไหน เจอยังเจอหนูยิ้มยัง
เจอแล้วค่ะ
ไปสิไปสิไปจ้าเอสิ
หนูยิ้ม
เร็ว วิ่งไปนู่นแล้ว เล่นกันหลังเลิกเรียนนะคะ
พอเลยเหนื่อย
<laughs> เนี่ยไม่เอาค่ะไม่เอา แม่ก็บอกนะคะว่าถ้าแปะคนที่หาก็ต้องแปะได้สิต้องแปะ มีสิทธิ์ที่จะแปะค่ะหนูยิ้มไม่ยอมนะคะไม่ยอมให้เขาไม่ยอมให้แปะนะคะใช่ไหมหนูยิ้มเป็นคนหาบ้างไหมให้หนูแย้มเป็นคน
เหนื่อยแล้ว
หนูยิ้มเป็นคนหนูยิ้มนับหนูยิ้มนับให้หนูแย้มเป็นคนแอบ
เหนื่อยแล้วนั่น
เล่นไหมให้หนูยิ้มเป็นคนนับบ้างให้หนูแย้มเป็นคนแอบ หนูแย้มไปซ่อนแล้วนะหนูแย้มไปซ่อนตรงนู้นแล้วนะ
ไปซ่อนกันยังไงเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเล่น
ยิ้มนั่งตรงนี้สิยิ้มนั่งนับก่อนสิ
ระวังล้มนะลูกแถวนั้น
แล้วหนูยิ้มนับเสร็จแล้วนะคะ แล้ว
น้องอันดาผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ
หนูแย้มอยู่นู่น
ผู้
เพราะว่าดูหนูแย้มแอบ
ค่ะ
ไปแล้วหนูยิ้มนับอยู่นะคะตอนนี้
ใกล้แม่
ไปแล้วนะคะ นี่แย้มกำลังไป เจอแล้ว <laughs>